สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งกับ Mr.Spoie นะกับเกม Don't Starve นะครับผมไม่รู้ part ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเล่นต่อเลยนะครับ อ่ะ delete ไปเถอะ เล่นใหม่เลย ลืมไปแล้วว่าเล่นถึงไหนละ เล่นใหม่ไปเลย Key Character Start Starter Starter Generate World เร็วๆสิครับ ลืมไปเลยว่าเล่นแมปไหน Oh not leave posting โอเค ขั้นแรกในการใช้ชีวิตของห้ามหิวก็คือการหาอาหาร หาอาหารให้ได้10 มื้อกึก หาของด้วยครับ หาไม้ pick up flint แล้วก็ คาบขวาน flint สเฟร grass บอทซับ ชบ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  นะแย่งเบอร์รี่ตูกินอีกแล้ว โจนก ไม่เป็นไร ผมไม่สนเบอร์รี่ กระเป๋าไม่มี กระเป๋าหาย backpack อะไรอ่ะ ต้องค้นหาเหรอ ได้ครับได้ ก่อนหน้าที่มันจะอัปเดตมัน craft backpack ได้ อ้อย <laughs> ชับชับชับ เก็บแครอทเก็บหญ้า แล้วก็ เก็บกิ่งไม้นะครับ เก็บ แล้วก็ฟันต้นไม้ แล้วก็คืนนี้ ก็ไม่รู้จะผ่านพ้นไปได้หรือไม่เดี๋ยว เอ้ยยาตี อยู่ที่ของเท่าไหร่ละหญ้า13เบอร์รี่3แม่ เฮ้ย เฮ้ย โอเคไปเก็บหญ้าต่อ คราวนี้ต้องหาหินนะฮะ เฮ้ยเก็บไม้ก่อนก็ได้เก็บสัก200 <laughs> ใครจะมาเก็บถึง200ครับ จะมืดแล้วไม่ ต้นไม้นะครับ ตีไปเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยว โอเค นี่เราอยู่โซนไหนแล้วเนี่ย ทำไมแถวนี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวนะ เก็บต้นไม้เฮ้ยมืดแล้ว มืดซะละ ไม่เป็นไรเรายังคงเก็บได้ต่อไปเรื่อยๆ ผึ้ง รู้สึกว่าเจอผึ้ง ลุยดีไหม ผมว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อทอสโตนโอเคโอเค เหมือนเคยเห็นในคลิปว่าเป็นใน เหมือนเป็นในอะไรอ่ะ ดูดิ เหมือนเป็นว่าตายแล้วจะเกิดใหม่นะครับ เหมือน checkpoint แหละ แต่ตอนนี้ เราขอหินหน่อยได้ไหม เจอแต่ฟลินต์น่ะ เบอร์รี่ จะไปทำเบอร์รี่พายอะไรอย่างงี้ครับบลูเบอร์รี่พายแสนอร่อย อ้าวเฮ้ยสุดเส้นทางแล้ว เดินต่อไปเลยครับ อย่าหยุดนะครับ <laughs> ทำไมเสียงมันเหมือนลงท้องวะ คือเสียงมันเหมือนลงท้องมากกว่า มืดแล้วเหรอ มืดก็แคมป์ไฟเลยครับ Come on guy. โอเคมืดครับมืดมืดมืด ตอนกลางคืนโอ้โหตอนกลางคืน FPS ตกนะฮะ ต้องซูมออกนะครับซูมออกเรื่อยๆ FPS จะขึ้นมาก FPS 60 เลย แล้วก็เดินวนรอบกองไฟชาบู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 เอ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งมัวแต่ชาบูอยู่ ยังไม่ได้ไปกินชาบูชีนะ เราต้องกินเบอร์รี่พายเนี่ย เสริมสร้างกำยำแล้วก็ชาบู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  ชาบู ชาบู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 เราจะมาเต้นรำรอบกองไฟอย่างนี้ทุกคืนนะครับ ชาบูชาบูชาบูอู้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 ชาบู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 อู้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  แล้วในที่สุดก็เช้านะครับเต้นเพลิน คือทั้งคืนนะครับมันไม่มีอะไรทำนะ ถ้ามันไม่มีของก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ สวัสดีผึ้งน้อย Come on Oh shit ผึ้งน้อยซุปเปอร์เกมนะครั ไม่ใช่นะ สไฟสฟีฟลาวเวอร์ ปึ้ง เบอร์รี่พาย กรอส แล้วก็แท็บ บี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  บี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  บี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  บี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  เราก็เดินลงล่างกัน เดินลงล่างกันไหม เรามาเดินลงล่างกัน มาลงป่ากันไหมเจอทางไปแล้ว โอ้ชิดชิด ลองตีสักสองทีนะ นรกเกิดแน่ครับ ฮัลโหล โอ้ยติด high speed เลยครับ ตีดีดีตีดีตีดีดีตี ตีดีดีตีดี ตีดีดีตี ฟินฟิน อยู่ไหนแล้วเนี่ย เราอยู่ทุ่งข้าวสาลีนะ แล้วโกโก้จะได้สาดเป็นโกโก้ครันช์นะครับอร่อยดังรสช็อกโกแลตเลย เฮ้ยบรู อร่อยดังรสช็อกโกแลต นี่ ไม่มีทองให้ผมเก็บเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย กูจะฆ่านาย เลือด140จาก150โดนตีไปทีหนึ่ง เราจะเป็น baby burn กันนะฮะ baby burn ไอ้ตัวจะเผาป่า ยี่ฮิว baby burn burn baby burn เราจะได้กินเนื้อไก่ย่างกันนะครับ เนี่ยครับได้กินแล้วเนื้อไก่ย่างกินเลย อะไรอ่ะ S โอเค ตื้อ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  เกลือเหรอ แดด มืดนะมืด burn baby burn ขี้เถ้านะครับ เมื่อกี้เก็บไปขี้เถ้า มันเป็นขี้เถ้าที่แสนดี มืดอะไรอย่างงี้หลงป่าเลยเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้าเผา อยากตายใช่ไหมน้อง จัดให้ ตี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  Come on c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 ome on เฮ้ย what the fuck เฮ้ยฮิวได้เว้ย Come on come on come on oh yo no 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 what the กลายเป็นขี้เถ้าเลย ของบางชิ้นไม่กลายเป็นขี้เถ้าเลย Come on come on เอ้ย miss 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 มันจะกลายเป็นขี้เถ้า Come on เก็บไว้ไหนดี ทิ้งไว้นี่แล้วกัน โดนเผาแล้วจะกลายเป็นขี้เถ้านะ เป็นการอัปเดตที่ สมบูรณ์แบบมาก ปี๊บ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  โอเค โอ้ย ตัวจะเก็บ หิน อัปเดตที่โคตรสมบูรณ์แบบเลยครับ เพิ่มยาฮิวเข้ามา ดีนะ รู้สึกว่าถ้าเพิ่มยาฮิวเข้ามาก็ดีเหมือนกัน พอละพอละอินนี่นี่นี่ เย่ บ้านหมูน้อยซุปเปอร์เกม แล้วก็ที่ขุดสมบัติงี่เง่า เฮ้ยอันนี้มันไหม้เมื่อไหร่เนี่ย ตูจุดแค่ที่เดียวนะลามไม่ถึงขนาดนี้เลยเหรอ หมูน้อย เราจะอยู่ด้วยนะ โอ้โอ้ชิดชิดชิด เกือบไปแล้ว โอเค กระเป๋า ฮิฮิฮิได้ backpack มาแล้วอุ้ยอุ้ย grass suit ไม่สร้างอ่ะ มันสร้างแล้วก็ใส่ไม่ได้ เฮวอ แล้วก็ board cobblestone หมวกชาวบ้าน หมวกชาวบ้าน42อันนี้กินได้ แล้วก็ cobblestone board อันนี้อะไรอ่ะ ซาเปีย basic farm ขาดขี้หมู โชเวอร์โลโฟจบ จบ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  ลาซอไม่ได้ใช้หรอก พิกฟ็อกก็ไม่ได้ใช้ เฮ้ยตูไม่ได้ craft เลย ยังไม่ทันกด craft เลยอยู่ดีๆก็โอ้ fuck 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 what the fuck เคี้ย I will serious เลย โอเคไว้นี่นะ คือยังไม่ทันได้ craft เลย มาแล้ว โคตรซีเรียสเลยนี้ แล้ว มันเป็นเวลาอันสมควรแล้ว เดี๋ยวนะเป็นไฟ เก็บของก่อนเก็บไปเยอะ จัดการเลยจัดการเลย จัดการเลยจัดการเลย เดี๋ยวผมทำลายรังให้เองจัดการเลยจัดการเลย ผมปล้นอย่างเดียวละจัดการเลยจัดการเลย จัดการเลยหมูน้อย เย้ฮูเล่ฮูเล่ เยี่ยม เนื้อไม่เอา โอเค เอาละวันนี้ก็วันที่3นะครับ ก็ ขอจบก่อนเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ Come on guy come on come on come on guy come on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  ไปแล้ว มามียาฮิวมียาฮิวไม่สน มียาฮิวก็ไม่สนแล้ว เฮ้เฮ้ มียาฮิวก็ดีนะ ได้สู้สบาย เชี่ยอยู่ส่วนไหนของแมปละโอเค เดี๋ยวตัวมีค้อนมาไหนพังบ้านทุกหลังแน่ อย่าให้รู้นะ ป่าโดนเผาเรียบอะ อ่ะ นี่เป็น พลังของ Baby Burn ใช่ไหมเนี่ย <laughs> Burn Baby Burn <laughs> เอาละครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปแรก มั้งไม่ใช่ วันแรกวันที่3โอเคจบละ